สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้สมายด้วยนะคะ สมายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่ทำการเช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วนะว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะยังไม่ได้ทำการเช็คหรือว่ายังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณนั่นเองนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละท่านนะคะ ไม่ต้องเอ่อยึดกับคำดูดวงมากจนถึงขั้นว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองแบบนั้นก็ไม่ถูกไม่ควรเหมือนกันนะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ มีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัว เป็นดาวเจ้าเรือนนะ และในช่วงห้วงเวลานี้นะคะ ดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมแล้วนะ ยาวมาจนถึงช่วง เอ่อ ประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด กันยายนนะคะ ก็คือครึ่งเดือนของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกันยายนนั้นถือว่าดีมากๆ ใครเริ่มต้นทำอะไรให้เริ่มช่วงนี้ได้เลยนะคะ นอกจากเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกด้วย ดาวเจ้าตัวได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดหมายความว่าอุดมสมบูรณ์ หมายความว่ายิ่งใหญ่ หมายความว่ามีมากมีล้น คำว่ายิ่งใหญ่มีมากมีล้นไม่ได้หมายถึงเรื่องการเงินเพียงอย่างเดียว ชาวลัคนาราศีกันย์หรือลัคนาราศีอื่นๆได้ยินว่าดาวเจ้าตัวเป็นมหาอุด นั่นหมายความว่าคุณรอดูเงินในบัญชีเลยว่ามันจะเพิ่มขึ้นไหม อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ คำว่าได้เป็นเกษตราธิบดีและได้มหาอุดเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าเงินจะมากขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่มันหมายถึงกำลังใจเรามากขึ้น ร่างกายเราพร้อมที่จะลุยมากขึ้น ความคิดเราโลดแล่นมากขึ้น มีไอเดียที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นมากขึ้น มันเป็นไปได้นะคะ มันหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณ ไม่ได้เจาะจงไปแค่เรื่องเงินเรื่องเดียว นะหลายๆคนที่ดูกับสมายนะคะบอกว่าเอ๊ะดาวเป็นมหาอุดเนี่ยเงินในบัญชีไม่เห็นเพิ่มขึ้นเลยคุณลองสังเกตดูว่าคุณมีไอเดียในการทำงานเพิ่มขึ้นไหมใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะรับจ็อบนู่นนี่นั่นนะคะมีพลังมีพลังในการทำงานมากขึ้นไหมนะคะเข้มแข็งมากขึ้นไหมรวมถึงสุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ดีไหมการกินการอยู่นอนหลับพักผ่อน เออใช้ชีวิตแบบมีความสุขแฮปปี้ดีไหมถ้ามันเป็นโดยรวมนี้มันไม่ได้หมายถึงเรื่องการเงินเพียงอย่างเดียวนะคะนี่คือในช่วงห้วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันย์จะรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้สบายมากยิ่งขึ้นเข้าที่เข้าทางลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นถ้ามันได้เรื่องการเงินเพิ่มนั่นถือว่าดีมากสมัยก็ยินดีด้วยนะคะแต่หลายๆคนนะที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ในจังหวะดีๆแบบนี้บางคนเงินในบัญชีเพิ่มก็มีเช่นเดียวกันนะคะและหลังจากนี้หลังจากวันที่สิบแปดที่ดาวพระพุธเนี่ยได้โคจรยาวมาตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหานะจนถึงสิบแปดกันยาประมาณนี้เนี่ยหลังจากนั้นดาวพระพุธก็ได้มีการโคจรเข้าเรือนการเงินอีกค่ะแต่ว่ามีการโคจรผิดปกติอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเวลาเราได้เงินมาให้รู้จักเก็บให้รู้จักออมนะคะไม่ใช่ว่าเรามั่นใจแล้วว่าเราได้เงินเราก็ใช้จ่ายเพียงอย่างเดียวฟุ่มเฟือยบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์มักจะเก็บเงินสดไม่ค่อยอยู่นะสมัยเลยแนะนำชาวกันไปหลายๆคนแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัว ว่าคุณนั้นเก็บเงินสดไม่ค่อยเก่งเก็บเงินไม่ค่อยเก่งให้เปลี่ยนในรูปแบบของการเก็บเงินไม่ว่าจะไปซื้อทองเก็บไว้ไม่ว่าจะไปซื้อบ้านเก็บไว้ซื้อรถไว้นะคะเพื่อที่จะได้เอ่อไม่เงินเรามันไม่หมดไปมันกลายไปเป็นทรัพย์สินแปลงไปเป็นทรัพย์สินอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะฝากให้คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้ให้ก็ได้มันมีทางออกหลายๆวิธีอันนี้คือสมัยเพียงแค่ยกตัวอย่างขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันมีเกณฑ์ได้เงินแต่มันก็มีเกณฑ์ที่จะมีการรั่วไหลของเงินออกไปเช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดาวนั้นโคจรผิดปกติด้วยนั่นเองนะคะตรงนี้ขอมาอธิบายเสริมอธิบายเพิ่มในเรื่องของดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเป็นเกษตราธิบดีหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราตัวเราเองจะต้องเต็มที่ตัวเราเองจะต้องลุยงานให้เต็มที่จะต้องใส่พลังให้เต็มร้อยยิ่งเป็นมหาอุดด้วยแล้วเราจะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆอยู่แล้วใช้จังหวะใช้เวลานี้นะคะเร่งผลงานเร่งลุยงานให้เต็มที่นะคะรับผิดชอบงานมากขึ้นแม้ว่าจะมีความเครียดเราลองบริหารจัดการหาคนนั้นมาช่วยหาคนนี้มาช่วยใช้คนให้ถูกกับลักษณะของงานเพราะว่าชาวกันน่ะมีข้อดีเด่นๆชัดๆเลยของชาวลัคนาราศีกันย์คือการพูดการจาคุณจะรู้จักไหว้วานใช้คนคุณจะรู้จักใช้คำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะรู้จักเอ่อ คุณ เอ คุณเป็นคนเก่งด้านนี้ คุณมาทำงานตรงนี้ให้เรา อย่างนั้นอย่างนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์สามารถเอาตัวรอด ตรงนี้สมัยไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะคะ คุณจะรู้จักบริหารจัดการได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะ ดาวประจำเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพระศุกร์ค่ะ และดาวพระศุกร์จะมาโคจรอยู่ที่เรือนลาภะตั้งแต่วันที่สองกันยายนได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค มันประกอบกันมากๆเลยนะคะ ที่ดาวพระพุธเป็นเกษตรตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาจนถึงวันที่ สิบแปด กันยา หลังจาก สิบแปด กันยาดาวพระพุธเข้าเรือนการเงิน ดาวพระศุกร์มาอยู่ที่เรือนลาภะตั้งแต่ สอง กันยา อันนี้มันเหมาะเจาะมากๆเลยที่คนจะมีโชคมีลาภเข้ามา ใครอยากได้บ้าน ใครอยากได้รถ มันมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ บอกเลยนะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ประกอบกันอีกดาวนึงนั่นก็คือดาวพระพฤหัส ซึ่งมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ในเรือนพันธุนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นจังหวะที่คุณจะมีการก่อร่างสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณเอง มีบ้านมีรถได้แต่งการได้แต่งงาน ได้หาฤกษ์งามยามดีนะคะ ใครที่ลงทุนทำธุรกิจร่วมร่วมกันกับคู่รักหรือแฟนหรือสามีหรือภรรยาจะดีมากๆนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันย์ ใครที่ทำอะไรร่วมกันกับคนรักจะเฮงมากๆ ช่วยกันทำมาหากินนะ มันเป็นไปในแนวตามดวงคุณเลยอะ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆ ใครที่ไม่ได้สร้างบ้านสร้างรถ ก็จะมีเกณฑ์ต่อเติมบ้านตกแต่งรถนะคะ ขยายกิจการขยายออฟฟิศ ทำที่จอดรถ ทำนู่นทำนี่จัดสวน คือมีการทำอะไรก็ตามในแผ่นดินของคุณ ในบริเวณดินของคุณ ในที่ดินของคุณ ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ถือว่าต้องแสดงความยินดีด้วยนะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่จะต้องรู้จักเก็บ จะต้องรู้จักออมไว้บ้าง ไม่อย่างนั้นหมดไปอย่างแน่นอนนะ แม้ว่าจะได้เงินเข้ามา แต่ถ้าบริหารจัดการไม่เป็น ก็มีสิทธิ์ที่จะเงินหมดกระเป๋าได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ อยากจะบอกเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ก่อนหน้านี้เจอปัญหามาเยอะค่ะ เจอปัญหามาเรื่อยๆ นู่นนี่นั่นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆจุกจิกนะคะ และตอนนี้ถ้าสมัยบอกว่าปัญหาหมดแล้วมันจะไม่ใช่ความจริงอย่างแน่นอน ปัญหายังมีอยู่ แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยความที่ดาวตัว เอ่อ ด้วยความที่ดาวประจำตัวเป็นมหาอุด คุณจะมีพละกำลังเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น คุณจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ยิ่งในวันที่ สิบ กันยายน ดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณ จะเข้ามายังเรือนสุภะ แล้วก็เล็งไปยังเรือนสหัชชะด้วย ตรงนี้สมัยจะต้องบอกไว้เลยนะว่าอริหมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรค หมายถึงคู่แข่ง หมายถึงสิ่งที่มันไม่ค่อยดีที่มันจะเข้ามารบกวนชีวิตจิตใจคุณ อันนี้คือความหมายของอริ และดาวพระราหูจะมาอยู่ที่เรือนสุภะในวันที่ สิบ กันยายนนี้ได้มีการโยกย้ายเข้ามาแบบนี้ อุปสรรคปัญหาใดๆมันยังมีอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ สมัยจะต้องบอกตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ที่ผ่านมาหลายๆคนบ่นค่ะว่าโอ้ปัญหาเยอะมากชาวกันย์ ณตอนนี้ยังมีปัญหาเช่นเดียวกัน แต่มันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร มันจะเป็นแบบจุกจิกอะค่ะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกอุปสรรคต่างๆนานาการดีลงานติดขัดบ้าง แต่ ตัวคุณเองนั้นจะมีกำลังใจ มีพละกำลังมากขึ้นในการคิดในการแก้ปัญหาในการบริหารจัดการ คุณก็เลยรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาเข้ามาเลย คุณไม่กลัวแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณได้เจอกับปัญหาใหญ่ๆมาแล้วนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์จะรู้สึกว่าเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ซึ่งต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้ามาเลยปัญหาคุณเรียกหาเลยนะ เข้ามาเลยปัญหาเข้ามาเลยอุปสรรคมาสิคู่แข่ง ฉันจัดการได้ ฉันสามารถหาทางออกให้ตัวเองได้ ประมาณนี้เลยนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่ดาวพระราหูได้มาอยู่ที่เรือนสุภะ เล็งไปยังเรือนสหัชชะตรงนี้มันชัดเจนมากๆในเรื่องของการเดินทาง คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ใครที่ได้เดินทางก็อาจจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางเป็นไปได้นะ และอยากจะให้ระมัดระวังสักนิดนึงในเรื่องของเพื่อนฝูง คนรอบข้างตัวคุณญาติสนิทมิตรสหายนะคะ อาจจะนำปัญหาหรือว่าอาจจะนำเรื่องที่ไม่สบายใจมาสู่ตัวคุณได้ ก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เรื่องความรักบอกไปแล้วว่า ถ้าใครได้ลงทุนลงหุ้นกับแฟนหรือคู่ครองเนี่ย ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากจะไปได้ดีทั้งการงานและความรักเลย ส่วนคนโสดนะคะ ก็ต้องมองดูดีๆนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีไว้ด้วย คนที่ถูกใจเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนที่หน้าตาดีนะ หมายถึงคนที่เขาเข้ากับคุณได้ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้และคุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้นั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ